ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ กวางฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญค่ะ หกเหรียญเนี่ยมาบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่ค่ะ เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความรักมีความอยากที่จะอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ตัวเราเนี่ยอาจจะโทรหาเขาพยายามที่จะรอเขานะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีความเฉยเมยเกิดขึ้นนะคะ ไม่ค่อยที่อยากจะเข้าหาเราสักเท่าไหร่นะคะ ดูแล้วไม่ค่อยหวานฉ่ำอ่ะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ห้าดาบค่ะ เอ่อ ความสัมพันธ์ตอนนี้ค่ะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันค่อนข้างเยอะค่ะ ผิดใจกันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าไม่พยายามเข้าใจกัน คือมันมีเรื่องผิดใจกันแหละ เออ แทนที่จะปรับความเข้าใจกันใช่ไหมคะ เออ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างแบบไม่เข้าใจกัน ก็ต่างคนต่างมีอีโก้แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Magician ค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ กวางคิดว่ามีใครหลายคนหมายปองเขา มีใครหลายคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับเขา และเขาคนนี้ วางตัวไม่ค่อยโอเคด้วย เออ ก็เวลามีคนเข้ามาคุยอ่ะ เพศตรงข้ามเนอะ เขาก็จะจี๊จ๊ะจ๊ะจ๋าไปด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึกระแวงเขาก็ได้นะคะ อ่า มาดูต่อค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ครึ่งครึ่งกลางๆก็ได้นะ เออ ดูแล้วไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำซากแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ บางคนเนี่ยคือคบกันเป็นแฟนกันอยู่ดีๆเนาะ และณตอนนี้มีการลดสถานะกันนะ เออ ลดสถานะกลายเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังเข้ามาค่ะ เอ่อ อาจจะได้จากเพื่อนนะคะ ก็คือผ่านทางเพื่อนต้องมีคนกลางแนะนำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนเนี่ยแหละทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีปัญหาค่ะ อืม อย่างถ้าเกิด เออ สมมติเนาะ สมมติค่ะ ว่าคุณเนี่ยนัดกับทานข้าวกับเขาไว้เย็นนี้ เออ นะ แต่ปรากฏเพื่อน ก็มาชวนเขาไปเที่ยวเย็นนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เลือกเพื่อนค่ะ เออทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหาค่ะ เหมือนตัวเราเนี่ยดูแล้วดูล่องลอยในอากาศยังไงก็ไม่รู้นะคะ ไม่ค่อยสำคัญกับเขาสักเท่าไหร่ค่ะ เราเนี่ยอยากอยู่กับเขามากๆเลยแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยอยากอยู่กับเรา เออนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่หกถ้วย เมื่อกี้สามเหรียญนะ นี่หกถ้วยค่ะ เออ บางคนเป็นแฟนกันแล้วก็มีการลดสถานะกันค่ะ หรือว่าเป็นคนคุยก็ได้ แล้วก็ลดสถานะกัน เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เนาะ บางคนที่เป็นแฟนกันอ่ะ มันจะมาลดสถานะเป็นพี่น้องมันก็ดูแปลกๆนะคะ สำหรับกวางเนี่ยคือไม่ได้แน่นอนนะคะ เออ อ่ะ มาดูกันต่อนะ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกอ่ะ เออ กวางดูจากไพ่เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ในช่วงแรกอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เออ มีความแบบมี passion มีความตื่นเต้นนะคะ มีความอยากเจอหน้ากันนะคะ เออ เขาเนี่ยก็จะพยายามมาหาเราตลอดเวลาเลยนะคะ แต่หลังๆเนี่ยมันไม่ใช่ไง เออ มีแต่เราเนี่ยแหละที่พยายามที่จะไปหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยค่ะ เหมือนตัวเราเนี่ยทุ่มเทให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่คนเดียวนะ พยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี้ยชัดเจน พยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเนี่ย เออ เนี่ยมันมีความเหนื่อยอยู่ในนี้ด้วยนะคะ มีความปวดหัว อ่ะ มาดูต่อค่ะ ไพ่สี่ดาบค่ะ สี่ดาบก็คล้ายๆกับแปดถ้วยค่ะ เอ่อ บางคู่บางคนเนี่ยก็คืออาจจะเลิกกันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เออ อาจจะไม่ได้เลิกกันไง แต่บล็อกไว้ เออ นะคะ คือเวลาทะเลาะอะไรกันทีไรก็บล็อกไว้อย่างเงี้ยนะคะ นะ ถ้าเกิดว่ามีการบล็อกไว้อย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ห่างๆกันไปไม่ได้คุยกันค่ะ กวางมองว่าเดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยค่ะ เพราะว่ามีไพ่หกถ้วยอยู่ มีไพ่สามเหรียญอยู่ค่ะ ไพ่เหล่านี้มาบ่งบอกว่าคุณสองคนเนี่ยจะได้ปรับความเข้าใจกัน จะได้พูดคุยชี้แจงแถลงไข เออ ในมุมมองของกันและกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น อ่ะ มาดูต่อนะคะ เด็กถือดาบค่ะ อืม เด็กถือดาบเนี่ยเป็นธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยค่อนข้างระแวง ระแวงเขาคนนี้แหละค่ะ ว่าเขาจะออกนอกลู่นอกทางนะคะ หรือว่าคุณกับเขาอ่ะจะทะเลาะเรื่องเดิมๆอีก เออ มันมีความซ้ำซากอ่ะในเรื่องเดิมๆ อ่ะ เพราะว่ามีไพ่แฮงแมนเนอะ นะ ทะเลาะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราก็แก้ไขไม่ได้อ่ะ เออ อาจจะต้องแก้ไขที่เขา ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขา หรือว่ามัน มันเป็นสัญชาตญาณของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เออ คุณก็เริ่มรู้สึกระแวงค่ะ ว่ากลัวความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะจบลง หรือว่ากลัวความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปข้างหน้าไม่ได้นะคะ อืม ไพ่เด็กถือดาบเนี่ย กับเด็กถือไม้เนี่ย มาบ่งบอกว่าณตอนนี้ค่ะมีความหงุดหงิดใส่กันใจร้อนใส่กันเวลาพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้คิดนะดังนั้นค่ะเราต้องทำสวนทางกับที่ไพ่บอกนะคะก็คือเราต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะอย่าใจร้อนเนาะนะเวลาอยากจะด่าเขาก็ด่าในใจก่อนก็ได้ <laughs> เออคิดเอาไว้ในใจก่อนนะคะอ่ะใบสุดท้ายค่ะ ใบแปดเหรียญค่ะความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ก็อย่างที่กวางบอกค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยในช่วงแรกนี่มันดีมากๆเลยมันหวือหวามันแบบมันตื่นเต้นนะคะแต่พอหลังๆเนี่ยมันมีความจืดจางลงมีความไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนเราเนี่ย ต้องเข้าหาเขาอะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาอะพยายามเข้าหาเราพยายามมาจีบเราทุ่มเทความรักนี้มากๆเลยนะคะเออพอเขาทำดีแบบนี้ใช่ไหมเราก็ทำดีกับเขากลับไงแต่พอเราทำดีกับเขากลับแล้ว เมินและมันเมินและมันหายไปละ เออคือจังหวะเวลา timing มันไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เลยค่ะเออแล้วไพ่แปดเหรียญเนี่ยค่ะอาจจะมาบอกบอกว่าเออคุณสองคนเนี่ยกำลัง ยุ่งอยู่กับเรื่องของงานก็ได้ทำให้ไม่มีเวลามาพูดคุยกันนะคะอ่ะใครที่มีสถานการณ์ใกล้เคียงกับอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะกวางพยายามหยิบหยิบยกมาเอ่อไม่กี่สถานการณ์นะคะจริงแล้วสถานการณ์รอบตัวเรามันมีเป็นร้อยเป็นหมื่นสถานการณ์เลยนะคะ อ่ะมันก็อาจจะไม่ครอบคลุมทุกของทุกๆท่านเนาะอ่ะ มาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะดีขึ้นไหม The World ค่ะ ตามด้วย เอ่ออัศวินถือดาบค่ะแล้วก็สี่เหรียญค่ะ King of Cup ค่ะอีกใบหนึ่งค่ะห้าเหรียญค่ะ เออดูเหมือน ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันน่ะในช่วงที่ผ่านมากวางกวางก็คิดว่าก็คงไม่ได้คุยกันน่ะ ก็คงไม่ไม่ไม่แก้ปัญหาก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้นแล้วก็ก็ยังอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะมันเหมือนมันเป็นระเบิดเวลา คือณตอนนี้ไม่ได้คุยกัน เออณตอนนี้คือต่างคนต่างเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ วันใดวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องระเบิดแน่นอนเลยอ่ะนะคะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะเพราะในเดือนนี้ยังไม่ไม่ได้ถึงขนาดระเบิดแต่มันมีความน้อยอกน้อยใจอยู่ในนี้ค่ะมีความรู้สึกแย่อยู่ในนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกได้ว่าเออเขาคนนี้เปลี่ยนไป เออในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะไพ่เอ่ออัศวินถือดาบเนอะเป็นไพ่ของธาตุลมค่ะช่วงนี้เดือนนี้อยากให้ชาวราศีมังกรอ่ะระวังนิดนึงระวังความใจร้อนนิดนึงด่วนพูดนะอืม ไพ่ The World ขึ้นมาค่ะอืม กวางคิดว่า ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ซะทีเดียวอ่ะ อืม เหมือนยังต่างคนต่างมีทิฐิอยู่นะคะ ต่างคนต่างหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่นะคะ เป็นแฟนกันน่ะ มันจะต้องแชร์กันเนาะ แต่แต่แต่คุณสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันน่ะ แต่ก็คือหวงอ่ะ คือเธอพื้นที่เนี้ย เธออย่าเข้ามานะ เออ เมื่อก่อนคุณถามอะไรเขาใช่ไหม เขาก็ตอบหมด แต่เดี๋ยวนี้ถามอะไรเขาเขาไม่ตอบหรอก หวงพื้นที่ส่วนตัวของเขา อืมนะคะ ก็คือถามไปก็จะอ้อมโลกไปนะคะ แล้วก็ดูแล้วอ่ะความรู้สึกของเขาเนี่ย พึ่งพาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยอ่ะ อืม ในเดือนนี้นะคะ ดังนั้นนะคุณต้องพึ่งพาตัวเองนะสำหรับชาวราศีมังกร อย่าไปยึดติดกับเขามากมากนัก ถ้าคุณยึดติดกับเขามากๆเนี่ย คุณจะมีความน้อยอกน้อยใจ มีความเสียใจ มีความดาวซึมเศร้าเลยนะ ดังนั้นอย่าไปยึดติดอะไรกับเขา เราเนี่ยใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆนะทำงานนู่นนี่นั่นไปท่องเที่ยวไปนะคะ เออ ไม่ต้องไปอะไรนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะอยู่รอดปลอดภัยในเดือนนี้ <laughs> ในเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อืม นะ เออส่วนคนโสดกวางก็ยังคงมองว่า ตัวคุณก็ยังคงหวงพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะคะ ยังคงหวงความโสดอยู่ ยังไม่อยากที่จะเอ่อพูดคุยอะไรกับใครมากนักนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามา เพราะในไพ่มันขึ้นมา มีคนเข้ามานะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าคุณพร้อมที่จะเปิดรับความรักใหม่ๆค่ะ ก็ได้ ก็สามารถเจอได้จากทางออนไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราว ความเป็นไปเป็นมาในเดือนนี้ค่ะ กวางขอไพ่นิดนึงค่ะ ว่าณตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ มาดูไพ่ความคิดของเขากันนะคะ มีไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ อืม แล้วก็ห้าถ้วยค่ะ แล้วก็ Tower นะคะ แล้วก็ไพ่ Death ค่ะ อืม เอ่อ กวางขอแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อยากให้กดในเรื่องของอารมณ์ไว้นะคะ อย่าพยายามทะเลาะอะไรมากมาย อย่าแบบระเบิดอารมณ์อะ ถ้าระเบิดอารมณ์อะ มีโอกาสหักกับหักนะ ในความคิดของเขาอะ เหมือนความคิดของเขาคือ set limit ไว้แล้วว่า ถ้าทะเลาะกับคุณครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เออ ถ้ามันมีครั้งต่อไป เขาพร้อมที่จะไปนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าอีกในหนึ่งอะค่ะ ถ้าคุณกดอารมณ์ได้นะคะ พยายามอารมณ์อร่วย พยายามประนีประนอม ค่อยๆคุยกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ เพราะตัวเขาอะอยากที่จะกำจัด ปัญหาต่างๆ ให้คุณสบายใจด้วยนะ เออ เขารู้สึกเหมือนกันค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆ นานาเนี่ย เออ มันไม่แฟร์กับคุณ เออ นะคะ เขาก็รู้อะค่ะ ว่าตัวคุณนั้นนะพยายามเข้าหาเขา พยายามทำดีกับเขามากมายนะคะ หรือว่า เออ อาจจะมีคนที่เขาไปเจาะแจ๊ะอะไรเข้ามาวุ่นวายเนี่ย เขาก็อยากที่จะกำจัดตรงนั้นออกไป อยากที่จะ เออ ไม่ยุ่งกับคนพวกนั้นแล้วนะคะ แล้วมาโฟกัสที่คุณนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยมีไพ่ The Fool ขึ้นมา เขาอยากขอเวลาค่ะ อยากขอเวลากับคุณนิดนึงค่ะ ให้อิสระเขาบ้าง เออ นะ ให้อิสระอิสระเขาบ้าง ไม่ใช่แบบว่าเขาไปไหนทำอะไรก็จ้องแต่แบบจะทะเลาะตลอดว่าอีนี่ไปไปข้างนอกเนี่ย มันจะต้องไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแน่ๆเลยอะไรเงี้ย เออ เราอย่าไปไปคิดไปก่อนเนาะนะ คิดไปก่อนเนี่ยทำให้เขาไม่สบายใจเหมือนกันนะ เออ แล้วก็เขาไม่โอเคกับการที่เอาเรื่องเก่าๆอ่ะ มาพูด <laughs> ความเข้าใจแหละ เออ อย่าเอาเรื่องเก่าๆมันพูด ถ้าเรื่องเก่าๆนั้นมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปเนาะนะ ไม่ต้องเอาเอามาพูดอีก หรือว่าคุณแบบงอนแรงมาก คืองอนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ เออ เขาก็ถ้างอนแรงๆ งอนหนักๆเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะมีทะเลาะกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมไพ่ภูเขาไฟระเบิดเลยนะคะ นะ ให้เวลากับเขาสักหน่อยนะคะ แล้วก็ใจเย็นกับเขาสักหน่อย กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาอะ จะยอมแก้ไขปัญหาต่างๆนะ แล้วก็มาจูนกับคุณใหม่ เออ กลับมาเร่าร้อนนะคะ หวือหวาวือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนในช่วงแรกที่คุณได้รู้จักกันนะคะ ยังไปได้อยู่ อ่ะ ช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของวาเลนไทน์เนี่ย เออ เราก็พยายามค่อยๆคุยกันนะ ยิ่งเฉพาะ ยิ่งเฉพาะความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยกัน เออ คุณเพิ่งคุยกันแบบวีคสองวีคแล้วคุณจะมาทะเลาะกันน่ะบ่ได้เด้อ ไม่ได้นะ เออ คุณลองคิดสิว่า เขาจะโอเคไหมอะ ถ้าเกิดว่า เออเราเพิ่งคุยกันรู้จักกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์เนี้ย แล้วมีการทะเลาะกันไปแล้วล่ะ เขาก็ต้องคิดถึงอนาคตแล้วว่าถ้าคุณกับเขาเนี่ย เออเป็นแฟนกันแล้วเมื่อไหร่เนี่ย มันจะไม่ทะเลาะกันทุกวันเลยเหรอ เออ นะ เขาก็ต้องมีแบบคิดอยู่บ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยชาวราศีมังกรอ่ะ อย่าระเบิดอารมณ์นะ เออ ขอแค่นี้แหละ แค่นั้นแหละ <laughs> อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิดนะคะ อืม อ่ะ กวางขอดูความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ Emperor นะคะ หนึ่งไม้ค่ะ เออ เก้าไม้ค่ะ แปดไม้ สิบถ้วย มันยังดีอยู่เลย ความรู้สึกของเขาอะ เขาก็ยังรักคุณอยู่เลยค่ะ เห็นไหมไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของ sexual card นะ เป็นไพ่ของแบบ spark นะ คือ คืออยู่ด้วยแล้วมันก็ spark ได้นะ เออ ไม่ใช่ว่าจะจืดชืดสักทีเดียวนะคะ เขาก็ยังอยากอยู่กับคุณนะ แต่ว่าเนี่ยมันมีไพ่เจ้าปัญหาอยู่ค่ะ ไพ่เก้าไม้ คือเวลาอยู่ด้วยกันทีไรทะเลาะกันตลอดไง มันจะ spark ยังไงอะ มันหมดอารมณ์แล้วอะ เออ นะ ดังนั้นอย่าทะเลาะกันบ่อยค่ะ เออ นะ เห็นไหมไพ่แปด แปดไม้เนี่ย แปดไม้คือประมาณว่าอยากอยู่ด้วยนะ เออ เขาเนี่ยอยากอยู่กับเรานะ อยากเข้ามาคอเคลียร์นัวเนียหรืออะไรก็แล้วแต่ คืออยากสื่อสารอยากมาพูดคุย แต่พอเวลาเข้ามาพูดคุยทีไร อ้อ ทะเลาะกันอีกแล้ว หน้าบึ้งเป็นตูดหมึกอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> หน้าบึ้งเป็นตูดหมึก เขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าใกล้ใช่ไหมคะ อืม ดังนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะ เพราะดูสิ ไพ่เขายังบอกอยู่เลยค่ะ ว่าตัวคุณน่ะ มีความอบอุ่นให้เขาเสมอนะคะ คุณเป็นที่พักพิงให้เขาเสมอ เออ นะ ไพ่ Emperor ก็มาบอก ไพ่สิบถ้วยก็มาบอกว่าเขาเนี่ยรักคุณนะ เออ นะ ถ้าใครดูคลิปกวางบ่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดไพ่ออกมาไม่ชัด ไม่มีไพ่ถ้วย กวางจะไม่พูดเลยค่ะว่าเขารัก เออ อันเนี้ยมันเป็นความรักที่ลึกซึ้งได้อยู่นะ อันเนี้ย อืม นะคะ เออกวางขอไพ่ข้อความแล้วก็ ไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำจ้า เขาบอกว่า patient นะคะ ก็คือความอดทนค่ะ <laughs> ก็เหมาะ เหมาะกับ เหมาะกับ อี พี นี้มากๆเลยนะคะ อยากให้ชาวราศีมังกรอดทนนิดนึงนะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้ ยังพอถูไถ่ได้อยู่ ถึงแม้จะมีเรื่องราวทะเลาะกัน มันก็เป็นแบบเหมือนคู่รักธรรมดาค่ะ ก็ต้องมีงอนกันบ้าง มีทะเลาะกันบ้างเนาะ ถ้าเกิดไม่ทะเลาะกันเลย มัน มันจะไม่ค่อยรักกันนะ เออ มันเหมือนไม่ได้พิสูจน์อะไรด้วยกันมา นึกออกปะ เออ ดังนั้นไพ่เนี้ยเขาบอกว่าให้อดทนนิดนึงค่ะ อดกลั้น อดทน อดกลั้นนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดนะ ให้พูดแบบ ใช้ศิลปะนิดนึงอ่ะ เออ ต้องมีวาทศิลป์นิดนึงอ่ะ จะพูดแบบโพ่งๆไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ดูแล้วไม่น่าฟังนะคะ อืม อ่ะ หาแบบใช้คำนิดนึงนะคะ ใช้คำ กวางก็ใช้คำไม่ค่อยเก่งอ่ะ เป็นคนที่แบบพูดจาแบบตะกุกตะกัก แล้วก็พูดไม่ชัดด้วยนะคะ ไม่ใช่คนจีนนะ เป็นคนไทย แต่ก็พูดไม่ชัด พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรื่องนะคะ <laughs> เออ อ่ะ มาดู ยิ่งโตยิ่งแบบ ยิ่งพูดไม่ชัดอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องด้วย อ่ะ มาดูกันนะ ว่าขอไพ่เขาบอกว่าเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหมคะ นี่ เออ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุยนะ แต่เขาเนี่ยคุยไม่เก่ง ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร เออ เราก็เริ่มต้นหน่อย เออ เราก็นะ จัดเลย เออ อีกใบหนึ่งค่ะ ความห่างไกลเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของเรา เห็นไหมว่า ไพ่ข้อความที่มันขึ้นมา เขาอยากอยู่กับเรานะ เออ แต่ด้วยความที่ พอมาคุยกันทีไรมันมีปัญหาตลอดเลยอะ เออ คุณ คุณ เวลาคุณเห็นคนเขาตีกัน เราอยากเข้าไปอยู่ อยู่ท่ามกลางตรงนั้นปะ ไม่อยากใช่ปะ เออ ที่แบบ ที่เขาเวลาตีกันเราก็แค่แบบมองดูอยู่ไกลๆใช่ปะ มันก็เหมือนกันเนี่ยแหละ เหมือนกัน เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละ ถ้าเราเป็นความสบายใจให้กับเขาอ่ะ เขาก็อยากจะอยู่กับเรา แต่ถ้าเราแบบว่าโหวันๆเอาแต่เรื่องมาตีเขาทะเลาะกับ กับเขาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะคุกวงในอ่ะ เขาก็อยากจะมองแบบข้างนอกไกลๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาเสียดายนะคะ ที่เขาทำตัวแย่ๆกับคุณ ทั้งที่คุณน่ะดีกับเขามากๆเลยอะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สิ่งที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณและก็ชื่อเขา ชื่อเล่นก็ได้นะ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงใช่ไหมคะ เออ กวางขอเป็นชื่อเล่น ขอให้มีชื่อละกันนะคะ ชื่อที่คุณเรียกนะ แค่เนี้ย แค่นั้นเอง แล้วก็สามารถมาดูได้แล้ว ดูดวงกับกวางมีทั้งแบบโทรคุย และก็มีทั้งแบบพิมพ์นะคะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ